สนับสนุนการหลั่นล้าโดย โฟมอาบน้ำแห้งสตาร์เพชรซิลเวอร์นาโน หอมสะอาด สวยมั่นใจ สลายแบคทีเรีย Pills โภชนาการสุนัขและแมว เพื่อสุขภาพที่ดีที่สัตวแพทย์แนะนำ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรือลำนี้ก็ได้มาจอดอยู่ตรงท่าเรือทางขึ้นสวนกล้วยไม้ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนของบริเวณสวนกล้วยไม้แห่งนี้กันนะครับ คุณผู้ชมครับนะบริเวณสวนกล้วยไม้แห่งนี้นะพอขึ้นมาถึงปุ๊บ ทางคุณลุงนะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เขาก็บอกว่าระวังหน่อยนะเพราะว่าที่นี่มีหมาเจ้าถิ่นอยู่นะฮะเอาละฮะอาการออกแล้วนะครับผมไอ้ไอ้ เขาทนความสวยของนินนินไม่ค่อยไหวนะสำหรับสุนัขเจ้าถิ่นวิ่งกวดมาเลย ดูกาดของเราไม่กันซูเปอร์สตาร์เลยนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของเจ้านินนินนะเดี๋ยวผมจะพาเจ้านินนินไปไว้บนเรือก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะสำหรับสวนกล้วยไม้แห่งนี้นะครับ
ที่นี่มีกี่สายพันธุ์นะคะ
มีที่เลี้ยงอยู่นี่ก็สามสายพันธุ์
ค่ะ
แล้วก็มีแคทริยา สีเหลืองนี่คือดวงพร สีส้มก็สี โจ โจส้ม แล้วก็มาคาลิปโซ
สี
ปลูกสามพันที่ปลูกเป็นหลักนี่นะ
นอกจากให้มาชมแล้วอะยังขายยังอะไรไหมอะคะ
ขายกรัมละสิบบาทตลอดนะ จะเป็นไม้กี่สีก็แล้วแต่ ขายสิบกรัมสิบบาทตลอดนะกรัมนึงนะ คือขายแพงเขาก็บอกว่าแพง เราก็ไม่กล้า นี่ก็เลยยึดสิบบาทตลอดเลย จะเป็นกุจีนศาสตร์จีนสงกรานต์อะไรเงี้ยสิบบาทตลอด
โอ้โหสวยงามมากครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมครับที่บริเวณสวนกล้วยไม้แห่งนี้นะครับจะมีกล้วยไม้อยู่สามชนิดด้วยกันนะฮะจากการสอบถามของคุณลุงเจ้าของสวนนะครับ ซึ่งกล้วยไม้ที่นี่นะฮะดูแล้วนะครับผมโอ้โหดอกใหญ่นะต้นดูสุขภาพแข็งแรงนะมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถให้คุณผู้ชมนะครับมาเลือกดูลำต้นเองจริงๆได้เลยนะตรงนี้มาเลือกดูเลยชอบต้นไหนหยิบต้นนั้นเลยครับ
You love me, baby, things would really work out fine. Don't you know that I want to be more than just your friend? Holding It's fine, but I've got better things on
ถ้าทางว่าจะเจอซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคนแล้วนะโอ
หอมหอม้ด้วยหอมทั้งวันอ่ะ
ย อืม
อืมอืมหอมจริงด้วยลองดมขอบคุณ
อืมขอบคุณมากครับลุงครับ ขายดีๆครับลุงเขาคิดอะไรหรือเปล่า
เออแน่สิสงสารกูตกคลองเมื่อกี้หรือเปล่า
เมื่อสักครู่นี้นะฮะพอดีว่าทางทีมงานฝากเนนินไว้แล้วให้ผมดูแลอยู่ที่เรือ แล้วก็เลยส่งสุนัขตำรวจไป สืบเส้นทางอยู่สืบสืบอยู่ลงไปกินกบทำไมฮะไม่เข้าใจอะไรครับอะไรครับโอ้ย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 ของฟรีครับของฟรี <laughs> โอ้โหขอบคุณมากครับ
น้ำใจคนไทยค่ะ
ฮะทุกอย่าง
ได้มาเที่ยวสุขด้วยดอกไม้ด้วย
ทุกอย่างที่เขามอบให้นะสำหรับนินนิน
แต่เรากิน
เมื่อกี้ทำไมครับในในคูคลองมันมีอะไรอะฮะ มีอะไรน่ากินเหรอหรือว่าอะไร หน้าตาก็เหมือนกบเหมือนอึ่งอ่างแล้วจะลงไปทักญาติหรือว่าไงฮะ ลงไปทักญาติญาตินะฮะ
ลงไปครึ่งขาเลยนะคุณไม่ได้ล้งมา
โอ สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง
เร็วอ่ะ
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love.
คุณผู้ชมครับก็หลังจากที่เราไปทัวร์ทริปตลาดน้ำมานะฮะเที่ยววันเดียวทัวร์ตลาดน้ำตลิ่งชันตลาดน้ำของลัดมะยมรวมไปถึงชมวัดโพด้วยนะครับผมมาถึงช่วงเวลาอาหารกลางวันนะผมก็เดินแวะซื้อของรับประทานให้กับเจ้านินินนะครับที่ตลาดน้ำตลิ่งชันแห่งนี้นะฮะ
If I can't help.
อันนี้เฉาก๊วยนมสดนะฮะเออแปลกดีครับคุณผู้ชมไม่เคยเห็นเอาเฉาก๊วยนมสดครับ ฮ่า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 
ตัวใหญ่นะ
ผมอะฮะในในโทรทัศน์ตัวใหญ่ฮะออกมาตัวไม่ใหญ่แล้วพี่ถ้าออกโทรทัศน์ตัวเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวสักพักเขาจะฟาดผมแล้วฮะ เฉาก๊วยนมสดนะฮะ ให้ใช่ไหมครับโอ้ยขอบคุณครับใจดีนะ เปิดพัดลมให้นอนอย่างนี้เลย ไฮโซ
นินนินไปไหนล่ะ
นินๆครับพักครับมันร้อนใช่ครับผม
ร้อน ถ้ามา
นี่เป็นแฟนคลับนินๆเหมือนกันนะฮะ
ก็พี่แต่พี่พี่พี่ส่วนใหญ่พี่ดูรีรันนะเออเพราะว่าไม่มีเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อเจออีกแล้วครับคุณผู้ชมแฟนคลับนินๆนะที่ตลาดน้ำตลิ่งชันอย่างนี้เยอะมากเลยทักไม่ต่ำกว่าสิบคนแล้วเนี่ยพี่
เออ
นินๆดังเหลือเกินแล้วผมชื่ออะไรจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้
นั่นไงฮะนี่แหละมันดังตรงนี้แหละฮะนินๆนะ มันทำอะไรกันนะไปดูมาพี่ไปดูกัน
อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมลานชีวิตใหม่ในวันหยุดของสุดอุ้ยใครอ่ะแลดูดีเนาะ
เพื่อความสุขในครอบครัวนะคะ
เอามาแบบคือพี่เขามาตอนเราปิดงานแล้วว่า
นั่นน่ะสิ
อ้าว เปิดใหม่เปิดใหม่ได้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยเหรอ
ค่ะเชิญเลยค่ะ หนูอ้อมให้เลยแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ พอดีว่ามากับเจ้านินนินนะฮะที่จะมีสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนมาด้วยกันเมื่อสักครู่นี้เดินไปเดินมาคนทักเยอะมากเลยนะครับครับผมแต่อันนี้เป็นเวทีของกิจกรรมที่นี่นะฮะแต่ขอโปรโมทรายการของเรานะครับ
เราก็จัดให้อย่างเนียนๆกันไปเลยนะ
อุ้ยอยู่ดีก็มีเวทีให้โปรโมทฟรี โอ้นี่นอกจากของกินแล้วนะครับยังมีต้นไม้นะฮะโอ้ไม้ดอกไม้ประดับเพียบเลยนะให้เลือกซื้อกันไปปลูกที่บ้านนะฮะ อันนี้เค้กกล้วยหอมอะฮะ มีมันข้างบนนี้เป็นอะไรอะเป็นมันมีอะไรบ้างอะเขาเรียกอะไรถั่ว ถั่วแม่ม่วงหิมพานต์กับทองหยอด เอากล่องหนึ่ง
เอาทองหยอดดีกว่า
เอาทองหยอดฮะ มะม่วงสวนนะฮะ
ใช่จ้าไซน้อยบางบัวทองค่ะอ้าวเลือกเอาเลยจ้ะพี่
อืม
มีอะไรให้ทานบ้างคะคุณจอน
ไปไป
อ้าวเหรอ
ไป
ก็ได้
ใช้มือไม่ค่อยได้นะสำหรับคนนี้นะ
หมดซีแล้วค่ะ
ขออภัยนะเพอเพอมือว่ามือไม่ว่างครับ
อ้าวไม่ได้ซื้อมาฝากยุ่งเหรอ
ของนินนินเขามีทั้งไข่นกกระทานะฮะขนมปังหน้าหมูนะครับผมมีทั้งก๋วยเตี๋ยวโอ้โหมีของกินมีผลไม้ขายและก็ยังมีดนตรีไทยฟังด้วยนะฮะบรรยากาศชิลๆแบบนี้เดี๋ยวเราให้นินนินได้รับประทานกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ไข่นกกระทานะฮะสุนัขทานได้
Come to me on a summer breeze, keep me warm in your love. Then you
คุณผู้ชมครับสำหรับที่ตลาดน้ำตลิ่งชันแห่งนี้นะครับก็จะเปิดบริการนะครับผมในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะครับและที่สำคัญนะสามารถเหมาเป็นเรือทัวร์นะเที่ยวรอบๆตลาดน้ำได้นะครับผมยังมีพาไปดูฟาร์มงูด้วยนะฮะโอ้โหน่าสนใจมากครับผม รายการเราดังฮะแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยไปไหนคนจำได้ตลอดเลยฮะ
ไม่กัดค่ะจับได้เขาชอบ
จำได้ครับผม
ชอบเล่นกับคนแปลกหน้า นี่นี่
เราขึ้นป้ายเตือนว่านินนินไม่กัดแต่เรากัด
เหรอคะ
นี่นี่มาเที่ยวตลาดน้ำอ่ะเดี๋ยวจ้อนไปกับพี่กาย
นี่นี่แหละนะ
โอ้ยโชคดี
อ่ะ
เดี๋ยวพี่อยู่กับน้องเอง
มาเจอนินนินน่ะ
ชอบเขาตรงไหนมั่ง
เขาน่ารักแล้วเวลาเขาเวลาคุณทานอาหารอย่างเงี้ยเขาก็นั่งเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเรียบร้อยน่ารักคือคือรู้จักว่าเออตอนนี้เขา
อ่ะฮะ ครับ อ๋อ อ๋อเขารู้รู้มารยาทนะฮะเวลาเวลาผมทานเขาจะนิ่งนั่งดูนิ่งๆนะฮะแล้วสำหรับผมมาดูแล้วมีมารยาทไหมครับ
ค่ะ ใช่
<laughs> เน้นๆเห็นไหมเนี่ย
นินนิน
เขาดูตลอดเลย
มีแฟนคลับนะ